คุณรู้ใช่ไหมครับ ว่าทำไมพลังจิตที่แข็งแกร่งถึงมีความสำคัญ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ ๆ ได้โดยไม่ย่อท้อ ในขณะที่บางคนกลับพ่ายแพ้ให้กับปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ความสามารถทางกายภาพ แต่อยู่ที่พลังจิตหรือ mental toughness พลังจิตที่แข็งแกร่งช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคได้ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความล้มเหลว หรือแรงกดดันจากสังคม คนที่มีพลังจิตสูงจะสามารถควบคุมอารมณ์ จัดการปัญหาได้อย่างมีสติและเดินหน้าต่อไปแม้ในช่วง เวลา ที่ยากลำบากที่สุดในบทความนี้ เราจะพาคุณไปเรียนรู้ ห้า เทคนิคสำคัญที่ช่วยฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง ผ่านตัวอย่างจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก รับรองว่าหากคุณนำไปใช้ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ ฝึกสติเพื่อรู้ทันอารมณ์และความคิดของตัวเอง หนึ่งในสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราสั่นคลอนง่าย คือการปล่อยให้อารมณ์ครอบงำโดยไม่รู้ตัว หากคุณสามารถฝึกให้ตัวเองรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองได้ คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น วิธีฝึกเริ่มจากการสังเกตอารมณ์ของตัวเอง ทุกครั้งที่รู้สึกโกรธ เศร้า หรือกังวล ให้หยุดและถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ฝึกสมาธิใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน นั่งนิ่งๆหลับตา และโฟกัสที่ลมหายใจ จะช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น จดบันทึกอารมณ์ ลองเขียนบันทึกความรู้สึกของตัวเองทุกวัน จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างจากผู้ประสบความสำเร็จอย่างสตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple เขาฝึกสมาธิทุกวัน และใช้หลัก Mindfulness หรือสติในการดำเนินชีวิต ซึ่งช่วยให้เขามีวิสัยทัศน์ที่เฉียบแหลม และควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่กดดันได้ดี ต่อมา เป็นการฝึกความอดทน เพื่อเปลี่ยนความท้อแท้เป็นพลัง หลายครั้งที่เราอยากล้มเลิก เพราะรู้สึกว่าทางข้างหน้ามันยากเกินไป แต่แท้จริงแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือ คนที่อดทนได้มากที่สุด วิธีเริ่มฝึกความอดทน เราต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้น หากเป้าหมายใหญ่เกินไปให้แบ่งออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ และทำไปทีละขั้น รู้จักเรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกครั้งที่ผิดพลาด ให้ถามตัวเองว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ สร้างวินัยให้ตัวเอง แม้จะรู้สึกขี้เกียจหรือหมดกำลังใจ ต้องบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำ ตัวอย่างจากผู้ประสบความสำเร็จแจ็ค หม่า ถูกปฏิเสธจากงานถึง สามสิบ ครั้ง รวมถึงสมัครงานที่ เค เอฟ ซี แล้วไม่ผ่าน แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ และสุดท้ายก็ก่อตั้งอาลีบาบา ซึ่งกลายเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของโลก ต่อมาการฝึกปรับมุมมอง เพื่อมองปัญหาเป็นโอกาส แทนที่จะมองว่าปัญหาคืออุปสรรค ลองเปลี่ยนมุมมองว่ามันคือบททดสอบที่ทำให้เราเติบโต วิธีฝึกปรับมุมมองเริ่มจากเปลี่ยนคำถามในหัวแทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ให้ถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ให้โฟกัสที่การแก้ปัญหาอย่ามัวแต่คิดถึงปัญหา ให้คิดถึงทางออกแทน เรียนรู้มองหาคนที่เคยผ่านปัญหาเดียวกันศึกษาว่าพวกเขาแก้ปัญหาอย่างไร แล้วนำมาปรับใช้กับตัวเองตัวอย่างจากผู้ประสบความสำเร็จอย่างเช่นอีลอน มัสก์ เมื่อ SpaceX ปล่อยจรวดล้มเหลวถึง สาม ครั้ง เขาแทบจะล้มละลาย แต่เขาไม่ยอมแพ้ และมองว่ามันเป็นบทเรียนสำคัญ จนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศ ฝึกการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หากไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน คุณจะรู้สึกสับสนและไม่มีแรง ขับเคลื่อนวิธีฝึกตั้งเป้าหมายโดยใช้หลัก SMART Goals ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ ทำได้จริง มีความเกี่ยวข้อง และมีระยะเวลากำหนด เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ จากงานวิจัยพบว่าคนที่เขียนเป้าหมาย มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่คิดไว้ในหัวเฉยๆ ทบทวนเป้าหมายทุกวัน เพื่อกระตุ้นให้ตัวเองเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตัวอย่างจากผู้ประสบความสำเร็จอย่างไมเคิลเฟลป์ส นักว่ายน้ำเจ้าของสถิติ ยี่สิบสาม เหรียญทองโอลิมปิก เขาใช้วิธี Visualization หรือการนึกภาพตัวเองชนะการแข่งขันทุกวัน จนสามารถบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ ต่อมาฝึกสมาธิและควบคุมจิตใจ สมาธิช่วยให้จิตใจนิ่งและมีพลัง ทำให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายได้ดีขึ้น วิธีฝึกนั่งสมาธิ สิบ นาทีต่อวันจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งและลดความเครียด ฝึกการหายใจลึกๆช่วยให้คุณสงบลงและมีสติมากขึ้น ใช้เทคนิค grounding เมื่อรู้สึกเครียด ให้โฟกัสที่ สิ่ง รอบตัว เช่นสีกลิ่น เสียง จะช่วยให้จิตใจกลับมาสู่ปัจจุบัน ตัวอย่างจากผู้ประสบความสำเร็จอย่างโคบี้ไบรอัน ตำนานนักบาสเกตบอล ใช้การฝึกสมาธิและการหายใจแบบโยคะเพื่อเพิ่มสมาธิและควบคุมอารมณ์ในเกมที่กดดัน พลังจิตที่แข็งแกร่งไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง หากคุณนำห้าเทคนิคนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน คุณจะกลายเป็นคนที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคงและไม่มีอะไร สามารถมาหยุดยั้งคุณได้ พร้อมจะเริ่มฝึกจิตให้แข็งแกร่งหรือยัง ถ้าชอบเนื้อหานี้ผมขออีโมจิหัวใจได้ไหมครับ